อันนี้คือทำอะไรเนี่ย อันนี้เขาจะบอกว่าเขาทำถาดใส่อาหารแมวเห็นปะ
ทำ ทำอาหารใส่อาหารแมว อาหารน้ำอาหารแมว บ่ให้มันขวบ
อ๋อเทศนีอาหารแมวเทศนี
ง่ายเกิน ง่ายเกินมันก็มีขันแบบขัน
อ๋อ
<laughs>
หงาย มันหน้าแมวอ๋อให้มันหนัก
ใส่น้ำ
ฉลาดมากเลยนี่นะคะ
ใส่อาหาร
เขาจะทำที่ใส่อาหารแล้วก็นี่ยังไงคะแมว
เวลาแมวเยี่ยมมันจะมีความ
เมียวเมียวอันนี้คือแมวค่ะ แมวของยายทองนางนะคะแมวตัวเล็กอันนี้แมวตัวใหญ่เราสิใส่อะเห็ดมองแล้วสลัดแห้งแล้วหาวิธีเห็ดใส่หัวอาหารแมวนะคะ อันนี้ดิฉันก็อยู่หน้าบ้านนะคะนี่คอนโดนี่ยังไม่เสร็จเลย คอนโด เราอยู่หลังคอนโดนะคะ เราอยู่แบบ เป็นเหมือนสลัมค่ะ เมียวเอ้ย
เรียกเรียก นมเปรี้ยว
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 นมเปรี้ยวมาเนี่ย มาเนี่ย
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว มาเนี่ย
ไม่เห็นมันมาเลย
อันนี้น้ำส้มอันนี้นมเปรี้ยว
น้ำส้ม น้ำส้ม น้ำส้มนมเปรี้ยว อันนี้ถาดใส่น้ำไอ้ใส่ใส่ใส่อาหารให้น้ำให้มันคว่ำ อ๋อแล้วก็สลัด แล้วมันสีแห้งบ่ได้มันนี้ เออเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ จ้าเอ๋ หนูชื่อน้ำส้มเหรอคะ อู้ยผอมมากเลย น้ำอ้าว นมเปรี้ยวมาหาแล้ว นมเปรี้ยวมาแล้ว นมเปรี้ยวมาแล้ว นมเปรี้ยว นี่นมเปรี้ยวมาแล้วค่ะ นมเปรี้ยวมาแล้วนะคะ เออน้ำส้มนมเปรี้ยวนะคะ อันนี้คุณยายทองหน้าก็ทำค่ะไม่รู้เขาทำอะไรเดี๋ยวมาดูตอนเขาเสร็จนะคะ นี่ว้าว ดื้อกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ ดื้อนี่นมเขาบอกแมวแบบนี้เนี่ยเป็นแมวฉลาด เนี่ยแมวแบบนี้เป็นแมวกตัญญูกตเวที ใช้อะไรใช้งานง่ายนะคะหางแมวแบบนี้นะคะ รู้ความค่ะ ฉลาด รู้ความเลิศมาก
ใช่
งานเลี้ยงอะไรจ๊ะ วันเกิดใครจ๊ะ ชื่ออะไรจ๊ะ
น้ำโชค
ดื้อไหมน้ำส้ม
น้ำโชค
แมวตัวไหนที่ขูดขายายทองนาค
ขูดขา
ใช่แขวขาเป็นแผลใหญ่เลย
แผลใหญ่ตรงไหนอ่ะ
ตรงหัวเข่า
อีน้ำโชคนี่แหละ
น้ำส้มเนี่ยเหรอ
ไม่ได้ตัดเล็บเนี่ย ตรงตรงนี้ก็โดน ตรงนี้ก็โดน
เอาเม็ดยาเม็ดใหญ่
ข่มขืนจ้ะ
เอาไม่ทำไมไม่สบายเหรอ
ใช่ขี้
มันขี้ไหลอ่ะ
อ๋อ
ขี้ตลอด
อ๋อเหรอ
ขี้คามือด้วย ดีไปล้างมาแล้ว
ก็แสดงว่ามันเป็นโรคอะดิ
ใช่แล้ว
เอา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 น้ำส้มเอาเอาน้ำส้ม
น้ำโชค
แมวตัวนี้
มันกินไม่เลือก
นมเปรี้ยว
อ๋อมันกินไม่รู้ความ
เออมันไม่รู้เรื่องมันขยงขยะมีอุ้ย
กินหมด
อืม
มันก็เลยท้อง
ไม่สนลูกใครกินหมด
อืม
ฮะ
หางแมวหนูหางมันกุดแล้วเป็นอย่างนี้หางมัน
อ่ะไป
อันนี้ห่างครึ่งอันนี้ห่างงง
หางขวา
อ่ะทำไมแมวเป็นอย่างนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แมวกี่ตัวกี่ตัวก็หางขวา
เออทำไมเป็นอย่างนี้ แสดงว่าแมวนำโชคหรือเปล่า นำโชคหรือเปล่าเนี่ย
เห็นเขาบอกแมวตามวันเกิดเป็นแมวเนี่ยแมวน้ำโชคเนี่ย
แมวนำโชค บอกหวยสิ สามสีด้วยนะ
สวดมนต์ก็เป็นนะ
ตัวนี้ก็ตัวนี้
เหรอ
ถ้าตัวนี้นำโชคก็ชื่อนำโชค
พอแม่นาคแม่นาคเขาสวดมนต์ตอนเช้า มันก็วิ่งขึ้นเลย
เรียกไปก็ไป เรียกส่วนน้องเปรี้ยว
ก็วิ่งขึ้น
วิ่งขึ้นตากเหรอ
นะ
วิ่งขึ้นตากเหรอ
ขึ้นตักอ่ะแม่นาคเขาแล้วเขาก็จะจับขามันยืน แล้วก็สูบ มันก็ไม่ดุกดิกดุกดิกเงยหน้ามอง
กินเฉย
เหรอไม่ถ่ายคลิปลงโซเชียล
มันรู้เนี่ยมันรู้
เด็กรุ่นนี้ก็ดื้อมากเลยแมวตัวนี้อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้เนี่ยมันดื้อ แล้วมันไม่มันมันไม่ตะกะด้วย ปลาวางไว้มันก็ไม่ไม่กิน
กินอยู่หมูบาง
เราก็ไม่เรียกนี่นี่ไอ้นี่ไม่ได้เลยตัวเล็ก
ตะกะ
กระโดดฝั่งนี้
วันนี้มั่งฝั่งนู้นมั่งซ้ายขวาหน้าหลัง
จานบินเลยของวางไม่ได้เลยนะ
อ้าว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 
แต่นมเปรี้ยวไม่ไม่ไม่ ปลาวาง
นมเปรี้ยว นมเปรี้ยว
ปลา ปลาวางก็มอง
โอ
นมเปรี้ยว้ไหว้พระเป็น พนมมือไหว้พระด้วยเหรอ ไหนโอ้ยหมาเนี่ยแมว
เดี๋ยวเรียกก็รู้แล้วถึงเวลา
จำได้
พอไม่น่าเขาเอิ้น
ลูกพ่อมันเอาพ่อมันโอ้
นมเปรี้ยววิ่ง
เนี่ยมันเต้าพ่อ
นั่ง
อืม
บัก
เวลา
นั่งปั๊บไหว้พระเลย
เดี๋ยวเรียนตามไปรับเลย
ใช่
เปลือน
เขา
ตามไปรับเลย
เขาก็เอามือพนม้มือ
สวดมนต์โอ นั่งสวดมันก่อนเลย
นี่แมวสวดมนต์ได้ค่ะ เราต้องมาได้คลิปแมวสวดมนต์สักวันเนาะ
ตอนเช้าว่า
ตอน
เราต้องมาดูคลิปแมวสวดมนต์ค่ะ
เขาก่อนจะไปทำงาน เขาจะสวดทุกวัน
<laughs> หยอกกันแล้วหนึ่งค่ะ
ที่ออกกัน
หยอกกันแล้วหนึ่งนะคะ
บางคันก็เลีย
อันนี้แมวสองตัวนี้ปล่อยแต่อยู่ในบ้านก็มีอีกนะ เอ้า
ปล่อย
อยู่ในกรงก็มีนะคะ
ปล่อยไม่ได้วันอาทิตย์คนอยู่
อ๋อเหรอห้ามปล่อยเหรอ
ปล่อยพวก วันจันทร์ถึงวันเสาร์พอวันอาทิตย์
อันนี้บ้านกำนันกุ้งค่ะ
ตายหมดเลย
สวยมากบ้านเรือนไทยนะคะ สวยมากค่ะ สวยจริงค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับคอนโดก็สวยจริงนะคะ นี่นี่ซอยในบ้านค่ะบ่ายสามสิบ่ายสี่แล้วค่ะ เดี๋ยวกาเดะไปเที่ยวออมใหญ่แล้วค่ะ โอเคนะคะ
อันนี้ไปเชียงใหม่นี่
สุกแล้วค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะต่อหม้อสอง
เชียงใหม่เชียงรายบ่ต้องการดอก
นี่เก็บเรียบร้อยแล้วก็จะเอาตัวนี้ไปใส่ใหม่นะค
ถามแต่แต่หัวหน้าแต่ที่
เชียงใหม่ผมผมไปอยู่
ะ
โอ้
สอง
นี่
ย
อาทิตย์ผม
กับข้าวเอา
ไอ้นก
ไม่ได้ไป
ไว้เฮ็ดแล้วไว้แจก
นั่นแหละ
ไปอยู่แค่ไป
ค่ะ
เพิ่นมากินเหล้าอยู่นี่เพิ่นติดใจไอ้นก
ยังอยู่หม่องเดียว ถนนถนนคนเดิน
ดอยอินทนนท์เนี่ย ดอยอินทนนท์
ผมผมไปแล้วแต่ว่าผมผมผมไปอยู่ผู้เดียว
ผัวเขามีแล้วผัวเขาอ่ะ
ไปอยู่สองอาทิตย์ไปอยู่ไอ้เชียงใหม่
เออ
ยามแรกก็ยังถนนคนเดินกลับโรงแรม
ไม่จะสุกง่ายไปละย่า
มุ้ยหมู
คุมแล้วใช่ไหมโอเค เรียบร้อยค่ะ
ผมไปอาทิตย์เสาร์กี่นี่